สวัสดีค่ะก็ที่ปรึกษาการขายโตโยต้านครธนสาขาเทพารักษ์ค่ะวันนี้ก็มาพร้อมกับรถสวยๆคันข้างๆก็วันนี้นะคะจะเป็น Fortuner 2.4 Legender ขับเคลื่อน4ล้อสีขาวมุกหลังคาดำนะคะและมาพร้อมกับชุดสเกิร์ตรอบคันของ foresta เลยซึ่งชุดสเกิร์ตรอบคันของ foresta ก่อนหน้านี้ก็เคยรีวิวให้ชมเป็นตัวอย่างไปแล้วเพราะว่าเป็นชุดสเกิร์ตชิ้นงานใหม่ล่าสุดนะคะแต่วันนี้ก็คือเราติดตั้งในรถของลูกค้าที่พร้อมจะส่งมอบกันให้เลยแล้วก็มาพร้อมด้วยชุดอุปกรณ์ตกแต่งแท้ของ Toyota หลายๆชิ้นที่ผสมผสานกันเข้ามาแล้วก็มีการตกแต่งภายในที่น่าสนใจสวยงามเอาไว้ให้ลูกค้าได้ชมกันนะคะแต่ก่อนอื่นนะคะขออัปเดตแล้วก็แจ้งแคมเปญให้ลูกค้าได้ทราบกันก่อนนะคะก่อนหน้านี้น่าจะเคยแจ้งแคมเปญของ fortuner ไปให้แล้วนะคะแต่นะคะลูกค้าท่านไหนที่กำลังตัดสินใจอยู่อยากให้รีบตัดสินใจนะคะเพราะว่าตอนนี้ถ้านะคะลูกค้าท่านไหนเนี่ยที่ใช้เงินออกรถ800 บาทนะคะสามารถใช้ได้ตามปกติเป็นพนักงานบริษัทอายุงานเกิน2ปีหรือมีสำเนารถยนต์เกิน2ปีประวัติเครดิตดีไม่ต้องใช้คนค้ำนะคะออกได้เหมือนเดิมเลยนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือขึ้นอยู่กับรายรับของลูกค้าแล้วก็ประวัติเครดิตนะคะหรือนะคะลูกค้าท่านไหนที่ใช้เงินดาวน์นะคะสามารถใช้ได้ปกติเช่นเดียวกันนะคะดอกเบี้ยก็จะลดหลั่นตามสเต็ปเงินดาวน์ค่างวดก็จะน้อยลง และพิเศษไปมากกว่านั้นไม่ว่าลูกค้าจะดาวน้อยดาวเยอะก็ตามแต่ เดือนนี้เนี่ยเรามีส่วนลดดอกเบี้ยพิเศษจากหน้าตารางปกติให้ลูกค้าไปเลยอยู่ที่ 0.80% ต่อปีค่ะลูกค้า ฉะนั้นเนี่ยลูกค้าท่านไหนที่กำลังลังเลอยากให้รีบตัดสินใจนะคะ เพราะว่าโควต้าหมดแล้วหมดเลยจริงๆ ลดกันไปเลย 0.80 ลูกค้าท่านไหนอยากให้ดอกเบี้ยถูกกว่านั้นก็จ่ายค่างวดงวดแรกพร้อมวันรับรถ ก็ยังสามารถลดเพิ่มได้อีกปกติอีก 0.10 นะคะ ลูกค้าคันนี้ของก็ใช้เงินดาวน์นะคะ แล้วก็เป็นลูกค้าจากจังหวัดนครศรีธรรมราช ก็ต้องขอบคุณลูกค้าด้วยนะคะ ที่อนุญาตให้ก็ใช้รถคันนี้รีวิวให้ลูกค้าทางบ้านได้ชมกัน เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าลูกค้าคันนี้ของก็เนี่ยเลือกการตกแต่งรถเนี่ยออกมาจะสวยงามขนาดไหนลงตัวกันยังไงเผื่อลูกค้าทางบ้านได้ชมเป็นแนวทางไปชมกันเลยค่ะ คันนี้นะคะจะเป็น Fortuner 2.4 Legender ขับเคลื่อน4ล้อสีขาวมุกหลังคาดำนะคะ ฉะนั้นคันนี้ราคาจะอยู่ที่ 1,693,000 บาทนะคะ ด้านหน้าของ Legender นะคะ โลโก้ลูกแก้วอยู่แล้ว แล้วก็กระจังหน้าเนี่ยนะคะ จะเป็นสีดำด้านพร้อมด้วยคิ้วฝากระโปรง คิ้วไฟที่เป็นสีดำเงาเดิมๆของเขาอยู่แล้ว แต่เอ๊ะทำไมด้านหน้าถึงดูบึกบึนโฉบเฉี่ยวขึ้น ก็ด้วยชิ้นงานสเกิร์ตด้านหน้าชิ้นนี้เลยค่ะสีเดียวกันกับตัวรถ พร้อมด้วยชิ้นงานที่เป็นสีดำเงานะคะ เส้นสายโฉบเฉี่ยวนะคะ แล้วก็นี่เลยค่ะ กันชนด้านล่างด้านหน้าก็จะเป็นสีดำเงานะคะ พร้อมด้วยสัญลักษณ์ของ foresta นะคะ แล้วก็สัญลักษณ์ของ foresta มุมด้านข้างสเกิร์ตให้อีกนะคะ บ่งบอกความเป็นตัวตนเข้ามา ให้ลูกค้ากันอีกตำแหน่งหนึ่งนะคะ และนะคะตรงฝากระโปรงนะคะ ที่ลูกค้าเห็นอยู่ตอนนี้นะคะ จะเป็นสัญลักษณ์โลโก้ของ Fortuner จะเป็นชิ้นงานแท้ของ Toyota นะคะ แต่โดยปกตินะคะ ชิ้นงานสเกิร์ตของ foresta เนี่ยสัญลักษณ์โลโก้ตรงนี้จะเป็นชิ้นงานของ foresta ก็จะเป็นสีดำเงาแบบนี้เหมือนกัน แต่ถ้าใครอยากให้บ่งบอกความเป็น Fortuner มากยิ่งขึ้น ก็สามารถแจ้งก็ให้ใช้เป็นโลโก้ของ Fortuner แบบนี้ได้เลย ก็จะมีสีดำเงาหรือสีโครเมียมให้ลูกค้าได้เลือกกัน แต่ส่วนใหญ่ถ้าเป็นรถสีขาวลูกค้าก็จะเลือกสีดำเงานะคะ มันก็จะตัดกับฝากระโปรง แล้วก็ดูโดดเด่นสปอร์ตมากยิ่งขึ้นค่ะ นะคะชิ้นงานต่อมาของ foresta ก็จะเป็นสติกเกอร์ ด้านข้างชิ้นนี้เลย สติกเกอร์ foresta Grand X นะคะ เส้นสายสติกเกอร์ลูกค้าสังเกตได้เลยว่าบ่งบอกความเป็นสปอร์ตแล้วก็ดูโฉบเฉี่ยว แล้วก็มีการเล่นสีเนี่ยสีขาว สีเทา สีแดงนะคะ มันก็ดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นค่ะ ส่วนล้อเนี่ยเดิมๆของเขาอยู่แล้วนะคะ จะเป็นล้อปัดเงาลาย two-tone ขอบ 20 ค่ะ Legender จะได้ขอบแบบนี้เลยนะคะ คันนี้ติดกันสาดแท้ของ Toyota พร้อมด้วยราวหลังคาที่มาจากโรงงานชิ้นนี้เลยค่ะ ติดฟิล์มกรองแสงเซรามิก high cool ความเข้มแล้วแต่ลูกค้าจะเลือกนะคะก็แล้วแต่ทัศนวิสัยในการมองเห็นของลูกค้าแต่ละท่านนะคะคันนี้นะคะติดเบ้ามือจับสปอร์ตของแท้โตโยต้าค่ะนี่ ลูกค้าเห็นสติกเกอร์ไหมมันลากยาวมาถึงเบ้ามือจับสปอร์ตเลย นะคะพร้อมด้วยเข้าเซตกันด้วยฝาถังโครเมียมที่มีสัญลักษณ์ของ Fortuner ด้วยจะเป็นชิ้นงานสีดำตัดด้วยโครเมียมนะคะทั้งสปอร์ตแล้วก็ดูหรูหราไปในชิ้นงานเดียวกันเลยค่ะนะคะ ชิ้นนี้นะคะจะเป็นสเกิร์ตด้านข้างของ foresta นะคะทำให้รถเราดูแบบสปอร์ตแล้วก็ดูบึกบึนขึ้นมานี่เลย นะคะคือชิ้นงานเดิมมันจะเป็นบันไดข้างอยู่แล้วนะคะสเกิร์ตด้านข้างของเขาจะครอบตัวบันไดเข้าไปเลยค่ะจะเป็นสีเดียวกันกับตัวรถแล้วก็ ตัดด้วยชิ้นงานที่เป็นสีดำเงาแล้วก็สัญลักษณ์ที่เป็น foresta Grand X นะคะ ฉะนั้นลูกค้าสังเกตดูเลยค่ะ กันสาดแท้เบ้ามือจับสปอร์ตแท้สเกิร์ตด้านข้างที่เป็นของ foresta ดูยังไงก็ลงตัวนะคะไม่ว่าจะเป็นชิ้นงานไหนๆตกแต่งเข้ามาเนี่ยมันก็จะดูเข้าเซตกันมากๆนะคะเดี๋ยวก็จะพาเข้าไปดูการตกแต่งภายในนะคะ นี่คันนี้ที่ก็บอกว่าการตกแต่งภายในน่าสนใจเพราะอะไรเพราะว่าคันนี้มีการติดตั้งพรม 6D ที่เป็นสีสันสดใสสีแดงสดเข้ามาด้วยนะคะตัวนี้ที่ลูกค้าเห็นจะเป็น scuff plate Legender มาพร้อมกันกับตัวรถที่มาจากโรงงานอยู่แล้วนะคะ ติดเพิ่มเติมเป็นกล้องบันทึกวิดีโอหน้าและหลัง ตัวนี้ติดตั้งเพิ่ม นะคะ แล้วก็ให้ลูกค้าดูพรมนิดนึงคือพรมลูกค้าสามารถเลือกสีได้นะคะคันนี้เขาอยากได้สีแดงสดแล้วก็จะมี พรมดักฝุ่นไวนิลพรมดักฝุ่นไวนิลลูกค้าจะเลือกติดตั้งด้วยก็ได้หรือว่าไม่เลือกติดตั้งก็ได้นะคะ เดี๋ยวไปดูการตกแต่งด้านท้ายกันบ้างค่ะ ที่จริงเดิมๆของตัว Legender เนี่ยมันก็จะดูสวยหรูแล้วก็สปอร์ตเดิมๆอยู่แล้วนะคะแต่คันนี้เพิ่มความบึกบึน สปอร์ตขึ้นไปอีกขั้นด้วยสเกิร์ตด้านหลังของ foresta Grand X ชิ้นนี้เลยค่ะ สีเดียวกันกับตัวรถตัดด้วยชิ้นงานสีดำเงาแล้วก็นี่นะคะปลายท่อนะคะ โครเมียมนะคะเป็นท่อคู่เลยแต่นี่เป็นท่อหลอกนะคะ มันก็จะทำให้ดูหรูหราแล้วก็ดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นแล้วก็กันชนด้านหลังเนี่ยค่ะมันจะเป็นสีดำเงานะคะพร้อมด้วยสีเทาเมทัลลิกแล้วก็มีกันชนด้านล่างที่ออกแบบให้มาเหมือนเป็นแบบ diffuser ให้เส้นสายสปอร์ตบึกบึนมากยิ่งขึ้นนะคะ คิ้วฝาท้ายจะเป็นสีดำเงา ที่มาพร้อมด้วยสัญลักษณ์ของ Fortuner อันนี้ก็คือเดิมๆของตัว Legender เขาอยู่แล้ว นะคะ แต่ที่ก็ติดตั้งเพิ่มเติมให้นะคะเพิ่มความสวยงามแล้วก็หรูหรามากยิ่งขึ้นจะเป็นสแตนเลสกันรอยท้ายชิ้นนี้ค่ะตัวนี้ไม่ได้มีมาจากโรงงานตัวนี้คือก็ติดตั้งเพิ่มเติมให้ นะคะ Sigma 4 Legender อันนี้ก็คือบ่งบอกความเป็น Legender ขับเคลื่อน4ล้อ ตัวนี้มีมาจากโรงงานอยู่แล้วก็ไม่ได้ติดตั้งเพิ่มเติมให้นะคะ เดี๋ยวก็พาไปดูการตกแต่งภายใน นี่เห็นไหมคะ พรม 6D คือปูแบบเต็มคันเลย แล้วก็ติดที่พนักพิงเบาะหลังให้ด้วยนะคะ ฉะนั้นเนี่ยตัวเนี้ยนะคะ นอกจากจะสวยงามแล้ว เวลาวางของอะไรมันจะได้ไม่เปอะด้วยนะคะ ป้องกันฝุ่นป้องกันน้ำทำความสะอาดง่าย แล้วก็ยังให้ความสวยงามอีกด้วยนะคะ มาเดี๋ยวก็จะพาไปดู เบาะแถว3กัน นะคะ นี่เลยนะคะ คันนี้ก็คือเขาเลือกปูพรมไวนิลแถว2เข้ามาด้วย เป็นสีแดงสดพื้นเรียบนะคะ แล้วก็ปูพรมเต็มคันแล้วใช่ไหมลูกค้าก็จะเลือกพรมไวนิลแถว3เข้ามาด้วยนะคะ เดี๋ยวให้กล้องเข้าไปถ่ายใกล้ๆ เผื่อใครมีผู้โดยสารแบบทั้งแถว2แถว3ก็คือสามารถเลือกพรมไวนิลดักฝุ่น3แถวได้ค่ะ หรือจะไม่เลือกติดก็ได้นะคะ เดี๋ยวก็จะพาไปดู ฝั่งคนขับ ฝั่งคนขับจะพิเศษหน่อยลูกค้าเห็นที่แป้นเหยียบไหมคะ นี่อันนี้คือติดตั้งเป็นพรมไวนิลแล้วก็แป้นเหยียบเนี่ยจะเป็นแบบกำมะหยี่กันลื่นแล้วก็ให้ความหรูหราสวยสปอร์ตมากขึ้น แต่ถ้าสมมุติถ้าเกิดว่าลูกค้าไม่ได้สั่งพรมไวนิลนะคะ ตรงฝั่งคนขับมันจะมีแบบดีไซน์สปอร์ตเป็นยางนะคะ แล้วก็นอกจากให้ความสวยงามแล้วก็ยังป้องกันให้ลูกค้าลื่นอีกด้วยนะคะ มีช่องใส่ของให้ลูกค้าด้วย นะคะ ก็จะสวยงามประมาณนี้ ถือได้ว่าคันนี้เนี่ยสวยทั้งข้างในแล้วก็สวยทั้งข้างนอกนะคะ ออกไปแบบนี้เนี่ยนอกจากสวยงามแล้วก็คือใช้งานได้แบบครบครันเลย เพราะว่า Fortuner Legender 2.4 ขับเคลื่อน4ล้อเนี่ยออปชั่นมาแบบเต็มคันอยู่แล้วนะคะ อย่าลืมว่าลูกค้าท่านไหนอยากได้รถสวยๆแบบนี้นะคะ สามารถติดต่อก็ได้ค่ะ เบอร์โทรก็อยู่ด้านล่าง แล้วก็แคมเปญดอกเบี้ยพิเศษที่เขากำลังจัดรายการอยู่ตอนนี้ ส่วนลดดอกเบี้ย 0.80 นะคะ ลูกค้าท่านไหนรีบตัดสินใจก็รีบตัดสินใจได้เลยโควต้าหมดแล้วหมดเลย ฝากเอาไว้ให้อีกหนึ่งคันนะคะ สนใจยังไงก็ติดต่อกันเข้ามาได้ค่ะ